สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะจ๊ะเนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเมื่อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมเช่นเคยเนาะจะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยของวันที่ 22 เดือน 1 2564 แต่ก่อนอื่นเราก็ฟังคำเตือนนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองค่ะผิดพลาดประการใดแอดมินกราบขอโทษขออภัยนะจ้าแนวทางมีเขาไม่รู้ปะปนกันไปในแต่ละมือเนาะ ส่วนของวันที่ 21นะจ๊ะเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะ วันที่ 21นะจ๊ะ นอยเฉพาะกิจผลที่ออก 624 624 เนาะ24 มาเด่น 2 วิ่งรูด มาตัวเจาะตัวเน้นนะจ๊ะ24 ตรงๆ ส่วน 87 87 เข้าตารางวันนะจ๊ะ87 พิเศษ 804 804 หลุดเนาะ03 03 ตัวเจาะหลุดแต่เข้าเป็นเด่น 3 วิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนน้อยปกติ 645 645 ก็หลุด ส่วน 20 20 เข้าเด่น 2 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มาเนาะจ๊ะก็หลุดไปเนาะ VIP 028 เข้าเด่น 2 วิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะไม่มา 15 15 ก็ไม่มาเนาะจ๊ะก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ๊ะที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อย เข้าน้อยเฉพาะกิจ24 ตรงๆเนาะจ๊ะตัวเน้นพอดีเลยเนาะส่วน 87 ก็มาในตารางวันเนาะจ๊ะส่วนตัวเด่นเฮาเข้าเด่น2 3 วิ่งรูด ถ้ารูดวิ่ง2เนาะจ๊ะเข้าน้อยเฉพาะกิจ24น้อยปกติ 20 น้อย VIP 28 เนาะเข้าไป3น้อยเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้ารูด2เนาะส่วนรูด3รูด3วิ่ง3เข้าน้อยพิเศษ 03ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ๊ะสายเจาะเฮากับเข้าไปเนาะจ๊ะเนาะ ตามต่อจ้าของวันที่ 22สำหรับพี่น้อง FC เนาะจ้าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแอดมินแอดมินก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะส่วนแนวทางแอดมินก็ลงให้บ่ได้เต็มที่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแอดมินยากเนาะจะกลับมาไทยกลับมาเฮ็ดธุรกิจอิหยังก็ยาก ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ยากเนาะจ้ะเนาะกราบขอโทษขออภัยเนาะสำหรับแนวทางบ่ได้ลงให้ครบเนาะจ้ะแต่ก็จะพยายามเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ ยังอยากให้พี่น้อง FC ได้รับชมอยู่เนาะแต่ก็จะหาเวลาเนาะจ้ะพยายามอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับวันที่22เนาะจ้ะแนวทางที่แอดมินให้ก็ ให้เด่น15 เด่น15วิ่งรูดเนาะส่วนตารางวันมี8มี2มี6มี0สามารถจับ2ตัว3ตัวได้เนาะจะนำไปรูดไปวิ่งได้ส่วนตัวจอก็จะมี10 12 16 18ส่วน5ก็จะมี50 51 56 58 2ตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ส่วน6กับเก้าย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะถ้ามีตัวมากตัวชอบก็ค่อยกลับนะจ๊ะเนาะกลับหัวเอาได้16 19 56 59เป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะ2ตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะมักชอบกูใดกะ ไปกลับนำเนาะส่วนตัวเน้นนะจ๊ะก็เป็นความชอบส่วนตัวถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามว่ามักก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ ตัวเน้นก็จะมี12 58 50เนาะ18ฮานอยมัดรวม4น้อยของวันที่22นะจ๊ะถ้าพี่น้องท่านใดมารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆเนาะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ